มาดูฝูงนกกันค่ะ นกจะบินผ่านทางนี้ทุกเช้า ตามแนวถนน เมื่อกี้บินไปหลายฝูงแล้วค่ะ จะได้เห็นอีกไหมรอดูกัน อ้อ ไปแล้วค่ะ โอ้ นกเยอะมากค่ะ มาอีกฝูงแล้วค่ะ โอ้ย ไปทางโน้น โอ้ ไปอีกแล้วค่ะ โอ้ มาอีกฝูงแล้วค่ะ เยอะมาก นี่ ไปแล้ว มาบินต่ำมาก โอ้ บินต่ำมากค่ะอันนี้ โอ้ เห็นไหมคะ โอ้ ไปแล้วค่ะ โอ้ ฝูงนกมาอีกแล้วค่ะ เยอะมาก ไม่ทราบว่านกอะไรนะคะ ตัวนี้มาตัวเดียว นี่ เสียงนกเจี๊ยวจ๊าวไปหมดเลย มาอีกแล้วค่ะ เกาะสายไฟค่ะ มาดูกันต่อนะคะ จะมีฝูงนกมาอีกไหม โอ้ มาอีกแล้วค่ะ เมื่อวานฝนตกหนัก เช้านี้ยังมืดมืดครึ้มฝนอยู่เลยค่ะ มาอีกฝูงแล้วค่ะ ไปทางไหน อ้าว เกาะสายไฟซะแล้ว ไม่มาทางนี้ ว้าวว้าวว้าวมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว บินต่ำมาก ว้าว อืม จะมีอีกไหมเนาะ นกเยอะมากๆ แต่ไม่ทราบว่านกอะไรค่ะ ด้านนู้นนกเยอะมาก โอ้ฝูงใหญ่แต่ไม่บินมาทางนี้ค่ะ อ๋อ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ มีนกหนุนด้วยค่ะ บินไปด้านนู้นซะแล้ว ว้าว มาอีกฝูงค่ะ โอ้ น่าจะยังมีอีกหลายฝูงค่ะ บินอยู่ด้านโน้นเยอะเลยค่ะ ดูนกตัวนี้ ว้าว มาอีกฝูงหนึ่ง โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว น่าจะยังมีอีกนะคะ เราชมกันค่ะ นกบินออกหากินแต่เช้า อ๊ะ ตอนนี้สองตัว โอ้ กาก็มีค่ะ เจ้าตัวนี้เกาะสายไฟ นกเอี้ยง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว นกมาอีกแล้ว ไปแล้ว ว้าว รอดูนกต่อค่ะ ทุกเช้าจะมีนกบินผ่านทางนี้ค่ะ มาอีกแล้วค่ะ โอ้ เกาะสายไฟ โอ้ย ผ่านไปแล้วค่ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศยามเช้า อากาศสดชื่นค่ะ นกฝูงนี้มาเกาะสายไฟ นกเอี้ยงค่ะ ว้าว นกอะไร นกอะไร โอ้ บินไปเป็นฝูงแล้ว นี่ค่ะ ว้าว นกนี้ก็บินทุกเช้าผ่านทางนี้ ว้าว มาอีกตัวนึงค่ะ นี่ นกอะไรเอ่ย ปากยาวๆ ขายาว เสียงกาก็มีค่ะ ด้านนู้นนกเยอะมาก บินกัน อืม มาอีกตัวแล้วนกนี้ขายาวปากยาว ไปด้านนู้นทุกเช้าค่ะ ตอนเย็นก็บินกลับมา ว้าว มาอีกฝูงแล้วค่ะ นี่มาเกาะสายไฟ น่าจะเป็นนกเอี้ยงนะคะ ร้องเสียงดังเลยค่ะ ว้าว มาอีกฝูงหนึ่ง ว้าว บินไปแล้ว พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้วค่ะ คงจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ